อาหารจิตอัปเกรดสมองตอนที่ 60 จ้า เป็นอิสระในอัตตาตัวเอง ทำไมถึงต้องมาเป็นอิสระในอัตตาตัวเองคะ เพราะว่าถ้าไปอิสระนอกกติกา นอกบ้าน หรือว่า กับคนอื่นนะคะ มันไม่ใช่อิสระหรอกค่ะ เพราะว่าถ้าคุณอยากจะอิสระคุณไม่ต้องมีเงื่อนไข คุณไม่ต้องเอาความคิดของตัวเองหรือใจของคุณมายึดติดกับคนใดคนหนึ่ง สถานที่ใดสถานที่หนึ่ง หรือข้างรัฐที่ใดรัฐที่หนึ่ง หรือศาสนาใดศาสนาหนึ่ง หรือประเทศใดประเทศหนึ่งนะจ๊ะ เพียงแต่ว่าเราเป็นอิสระในอัตตาของเรา วิธีการมีอะไรบ้างนะจ๊ะ อันดับแรกนะคะ การที่จะมีอิสระให้กับตัวเอง คุณก็จะต้องมองตัวเองให้เข้าใจท่องแท้ก่อนดีว่า คุณอยากจะอิสระและต้องการคำว่าอิสระของคุณแบบใด และคุณก็จะเริ่มรู้จักคำว่า พอดี การว่ามีพอดีนะคะ ไม่ใช่ให้คุณไปพอเพียงนะคะ พอดีในที่นี้หมายถึงว่าใจคุณพร้อมที่จะยอมรับและก็ปฏิบัติจริงนะคะ เมื่อใจคุณยอมรับได้แล้ว สิ่งอื่นแรกก็คือ คุณก็จะต้องมาสนใจแค่ตัวของตัวเองเพียงอย่างเดียวค่ะ ไม่ให้ร้ายคนอื่น ไม่ไปว่าคนอื่น ไม่ไปเอาตัวเองไปเปรียบเทียบคนอื่น และที่สำคัญก็ไม่ต้องให้คนอื่นมาล้ำเส้นของตัวเอง รักษาสิทธิ์ของตัวเองในที่ของคุณแค่นั้นก็พอแล้วค่ะ ข้อดีคืออะไรคะ เมื่อเรานิ่งเฉยและวางเฉยกับการที่ผู้อื่นผู้ใดนะคะ มาทำให้เรานะคะตะบะแตก ข้อนี้นะคะก็จะทำให้เราป้องกันตัวเองหนึ่งถ้าเขามาล้ำเส้นเรา เราก็แค่เอาตัวเองออกไปห่างๆจากคนคนนั้น เราก็ได้คัดเลือกคนคนนั้นออกไปจากชีวิตแล้วแม่นไหมมาและอีกครั้งหนึ่งก็คือ การที่เราไม่เอาตัวเองไปก้าวก่ายชีวิตคนอื่น ไม่ไปล้ำเส้นคนอื่น ไม่ไปยุ่งคนอื่น เราก็จะมีเวลาที่จะใส่ใจกับชีวิตตัวเองมากขึ้น เห็นหรือยังคะ อิสระเกิดขึ้นเมื่อนั้น และสิ่งที่คุณทำปฏิบัติหมกมุ่นอยู่ในสิ่งที่ความพอดีพอใจของคุณแล้ว สิ่งดีงามนะคะ ธรรมชาติย่อม เขาเรียกว่าการุณาปาณีกับคุณเสมอค่ะ เขาก็จะเวียงแหคนที่มีความคิดและก็คนที่มีใจจริตเดียวกับคุณมาหาคุณเองนะจ๊ะ โดยที่คุณไม่ต้องออกแรงเหนื่อยใด ๆ ที่จะต้องไปหาถูกไหมคะ เพราะว่าคนที่มีใจเป็นกุศล มีความคิดเห็นคนอื่นไม่เห็น ไม่เอารัดเอาเปรียบใครส่วนใหญ่นะคะมักจะมาหาเราด้วยความเต็มใจเราไม่ต้องไปแสวงหาให้เหนื่อยและเจ็บใจด้วยดีไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะคุณก็จะได้อิสระในอัตตาตัวเองอย่างแท้จริงนะคะลองทำวิธีที่ป้านกบอกแล้วนะคะแล้วคุณก็จะเห็นสังคมใหม่มันเกิดขึ้นมาโดย automatic นะคะเพราะว่าคุณได้เลือกแล้วไงคะเลือกที่จะดีดคนที่คิดไม่ดีกับคุณรังแกคุณโหดเหี้ยมใจร้ายกับคุณคุณ ออกไปด้วยการที่คุณมีพื้นที่ส่วนตัวของคุณและเช่นเดียวกันในพื้นที่ส่วนตัวของคุณคุณก็ไม่ไปวุ่นวายกับใครไม่ไปก้าวก่ายหน้าที่ของใครเห็นว่าคนอื่นเขาเดือดร้อนคุณรู้จักแบ่งรับแบ่งสู้รู้จักช่วยชี้แนะและถ้าแก้ไขถ้าเขาไม่ยินดีตอบรับเราก็ไม่ต้องไปสนใจมากมายเราแค่พูดในสิ่งที่ถูกต้องและเป็นผลกับเขาให้ดีงามก็พอแล้วสุดท้ายเขาจะได้รับอานิสงส์แล้วเขาก็จะวนหามาหาคุณเองโดยที่เราไม่ได้ร้องขอเห็นหรือยังคะเข้าใจแล้วนะใช่ไหมคะว่าจงหาประชาธิปไตยในอิสระของตัวเองนี่แหละค่ะไม่ต้องไปหาที่ไหนอื่นเลยนะคะมันมาเองโดย automatic ค่ะแล้วมันจะเกิดเป็นพลเมืองแล้วก็พล ชุมชนและก็ประเทศสังคมที่ต้องการอย่างแท้จริงรับประกัน 100% ฝากไว้คลิปนะคะถ้าคลิปดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ให้ป้านกด้วยนะคะและถ้าสนใจอยากจะเรียนรู้นะคะอยากมีจิตเศรษฐีก็เข้ามาให้ป้านก mentor ได้นะจ๊ะป้าจะพาไปให้คุณทั้งหลายเข้าถึงแก่นของความเป็นจิตเศรษฐีอย่างแท้จริงจ้าวันนี้นะคะใครสนใจก็ ทักมาที่ช่อง inbox ป้านกนะคะเพราะวันนี้ช่วงนี้ขออภัยด้วยนะคะระบบ ไลน์ป้านกติดขัดนะคะก็อาจจะไม่สะดวกในการที่จะทักไลน์ไปนะคะก็ขอเข้ามา inbox ที่หน้าเพจแทนแล้วนะคะเข้าไปที่เพจป้านกปันสุขนะจ๊ะหรือไม่ก็เข้ามาที่เพจธนพรดิษฐการนะคะเราสามารถสื่อสารกันช่องทางนี้แทนนะคะช่วงนี้ขออนุญาตจริงๆ พี่ไลน์คุณพี่งอแงซะแล้วค่ะ <laughs> สวัสดีบ๊ายบาย